มาเลยจ้ะ จะกินข้าวแล้วจ้ะ
เธอเนี่ยไอ้ที่ว่าก็ให้มาไอ้กล่องสีเขียวๆสองอันเนี่ยมันเป็นอะไร
อันไหน
เนี่ยที่ว่าพี่คนหล่อๆเขามามอบให้เธอเนี่ย
ไหนวะพี่คนหล่อๆไหนวะ
วันนั้นอ่ะที่ไปเซ็นทรัลอ่ะ คนหล่อๆขาวๆอ่ะ
อ๋อกุ้ยช่ายสิ
เออ เนี่ยเขาไม่เห็นมันเนี่ย เขาทอดอุ่นๆแล้วเขากินได้
กุ้ยช่าย น้องนั่นไงน้องซัน
เออแม่ก็ไม่รู้ไอ้แม็กก็ว่ากินไม่เป็นให้แม็กแม็กก็ไม่เอา
พี่คนหล่อๆคนหล่อๆน้องซันไงที่เขาเป็นดาว TikTok ไง
เออก็เห็นเขาหน้าตาสวยดีเธอ เขาขาวเขาสวยอ่ะ
ผิวดีมากเลยอะ
สวยสวยผิว พ่อแม่เขาคงจะขาวจั๊วเนาะ อะไรเนี่ย
ฝนมากินข้าวแล้วฝนอยู่ไหนเนี่ย ข้าวแบตจะหมด
เออไม่ชาร์จแบตช่วยไม่ได้ โอ้ย กินไป เอาหน่อยอย่าไปไว้ตรงนู้น ไป ให้กินสักหน่อยนึงพอข้าวกินยา เที่ยงแล้วเดี๋ยวก็คงจะกลับแล้วไปคุมแมคโครเนี่ย
โอ้มันกินหัวกุ้งไหมวะโย แกน่ากินเนาะ
เดี๋ยวติดคอ
ฮะ
ต้องตัดไอ้นั่นออกให้มัน ตัดอะไรอ่ะ ตัดไอ้แหลมๆมันอ่ะ
โอ้ยโอ้ย
พยายามฆ่าหมาดีกว่า
อยากกิน มันไม่อยากกินปูม้า
ฆ่าหมาดีกว่า กินได้ครึ่งตัว
ทุกคนมากินข้าวกัน หิวข้าวอ่ะ มื้อเที่ยงค่ะทุกคนมื้อเที่ยง หมึกไข่ ใครเอามาขายเนี่ย
เจ๊คนนี้อยู่ไหนแต่
ของสังของสัง
ของสั่งใช่ไหม
อยากโห
ก็เขาบอกว่าหมึกไข่แม่ก็เลยซื้อ รู้ไข่ตกหายเปล่า
หายมั่ง ไปหายมั่งเป็นบางตัว
ขอบคุณสำหรับดอกกุหลาบนะคะ ขอชมหน้าแม่ครัวหน่อยปะทะกันเหรอคะ ปะทักใช่ไหม หมึกไข่ต้ม เขาเอาไอ้นี่มาด้วยเหรอเห็นรถ
รถแมคโครอ่ะ
ไม่ใช่รถดำอ่ะ มันเอาดินลงด้วยเหรอ
เปล่า
อะไรเห็นรถดำวิ่งเมื่อกี้
อืม
ของใครอ่ะ
ไม่รู้ พอดินเหลือเดี๋ยวเราต้องกองไว้ข้างๆเพื่อเราเอาทำไมอีก
ดินเหลือตรงไหน ทุกคนหมึก
ก็ที่เราเอาแมคโครใหญ่มาขูดไอ้ตรงที่มันสูงๆนั่นเธอ แล้วก็ให้เขาใส่ไอ้ตรงนั้นไปให้เต็ม ปรับให้
มันจะพอเหรอ
อืม ปรับให้เสมอ จำเป๋ก็ทำสวย
ขูดตรงนั้นด้วยตรงทางลงไปบ่อตรงนั้นนะให้มันสูง
ขูดแล้วก็แทงเป๋แมคโครใหญ่เขาจะทำได้ไหมนะลงไปได้ไหมนะ ให้เขาปรับมันจะหันไม่ได้เธอมันใหญ่ไป เดี๋ยวเขาต้องปรับใส่ดินให้มันสวยหน่อยให้เขาเกลี่ยมันสวยไปเลย เพราะไหนๆเขามาแล้ว ไม่ต้องเสียเงินสองต่อ ทำทีเดียวเลย
กินด้วยครับมาค่ะทุกคนมาเลย มากินข้าวด้วยกันเลย มันอร่อย กับข้าวเยอะ
หมึกสดกุ้งสดปูสด หมึกแบบสดๆไม่ดองน้ำเลยนะ หวานอะไร เคี้ยวยัง
ทุกคนอาหารบ้านดิฉันมีแต่สดๆ แว่นลอยได้มันเป็นแว่นจริงมันจะมาลอยได้อะไรล่ะ มันเป็นแว่นจริงค่ะมันไม่ใช่ฟิลเตอร์นี่หน้าสดนะคะเนี่ย มันเป็นหน้าสดค่ะมันไม่ใช่ฟิลเตอร์
โอ้ย <laughs> มันนี่ กินไม่ได้ลูก มันติดคอ มันกินไม่ได้
ไม่กะ
กินหัวกุ้ง
เนี่ยตรงนี้ลงมา
เนี่ยกุ้งปูเนี่ยกินได้มา กุ้งสดๆจากทะเลนะ กุ้งธรรมชาติไม่ใช่กุ้งเลี้ยง วันนี้อร่อย หมึกต้มอร่อยมาก
ตัวใหญ่มาก กุ้งดำ
วันนี้เธอกินของแพงมาก กุ้งดำโลละ500นะเธอ
กุ้งดำตัวโลละ500แม่บอก บอยมานี่มาดูมา มาเร็วๆมาแม่ <laughs> ไม่ใช่ฟิลเตอร์แว่น น้ำฝนมากินข้าวเร็วลูก น้ำฝนมากินข้าวกับแม่เร็ว
น้องฝนไม่ได้ไปทำงานเนี่ย น้องฝนน่ะ
วันนี้เขาหยุดมั้ย
ไม่อร่อยแล้ว
มาค่ะทุกคน กุ้งต้ม กุ้งต้ม หมึกต้ม ใช่ แต่อันนี้น้ำไม่ดำค่ะ
ไม่ได้ต้มน้ำดำเพราะว่าแม่กลัวแม่กินไม่ได้ แม่ก็เลยต้องเอาขี้มันออก เพราะแม่จะกินด้วย แม่เพิ่งให้ยามา
แต่มันมีไข่แน่นมากเลยกุ้งหมึกตัวไม่ใหญ่แต่ไข่แน่นมากเลยทุกคน <coughs> หมึกตัวไม่ใหญ่นะแต่ไข่แน่นมากเลยอ่ะ
หมึกไข่ตัวไม่ใหญ่เลยนะ หมึกไข่ตัวประมาณนั้น อยากกินได้เอากินแต่ร้อนๆ ถอดแล้วก็จิ้ม ไปไปร้อนมาก
หมึกไข่โลเท่าไหร่นะตอนเนี้ย
เขาไม่รู้อันนี้แม่ซื้อ270เธอ9 ขีด เขาบอกว่า9 ขีด
แล้วก็แสดงว่ากิโลละ300
เออ จริงเออ
300
เพราะมันอ่อนไปขีดนึง
กิโล300ค่ะ
กินไปเถอะหมึกสดๆหมึกไม่ได้แช่น้ำ
ไม่แพงนะเออหมดตัวแล้วเกิดขนาดหมดกิโล
300ก็ถือว่าแพงนะ
หมึกแบบหนวดยัง
ใช่ไข่แน่นๆ ขอกินเล่นอีกสัก2ตัวแล้วกันนะ
ดาวอย่างเนี้ย
แต่ตัวมันนิดเดียวนะทุกคนตัวมันไม่ใหญ่
มันก็ใหญ่แหละเธอเวลามันก็สวยดีเวลาต้มแล้วมันก็หมดเธอตัวไหนนั่นน่ะ ซื้อมากินเนี่ยเดี๋ยว ต้มมัน ลูกนอนกินกันแล้วโว้ยน่าสงสารโว้ยเลี้ยงโว้ย
หลวงพี่ในวันนั้น หลวงพี่ในวันนั้น คนดูเยอะอยู่นะ รูปตอนเด็กนี่จะรูปเข้าวัด
พี่ตอนนั้นพี่บวชอยู่ที่ไหนนะพี่
ลีโอ
เอ้าแบบ
อะไรนะพี่เจน
ทุกวันนี้ไม่ได้คุยกับนางเหมือนใจจะขาด เหมือนขาดอะไรไป ไม่เห็นข้อความก็อันนี้ละทุกวันนี้ เรียนค่ะลีโอเรียนค่ะลีโอเรียนค่ะ
ยังเลยออกนี่แล้วยัง แม่ให้กุ้งแล้ว นั่งพัก กุ้ง เอากุ้งมา
พี่เดี๋ยววันนี้ขายอีกเดี๋ยวนี้ก็ขายปลาอีกค่ะพี่รอเลยวันนี้ก็ขายอีกค่ะ บ่ายสามบ่ายสามเดี๋ยวไลฟ์ขายปลาค่ะ
ตามมา
รอเลยค่ะ
เลี้ยงมา เลี้ยงมาเร็ว
บ่ายสามนะบ่ายสามนะเข้ามาสั่งนะ เนี่ยแอปนี้เลยแอปนี้เลยแต่เดี๋ยวโยนไปบ้านเขียว
ยังเลยออกมาเร็ว ยังมากินแล้วไม่ให้กินแล้ว เรามันไม่กินกุ้งอ่ะ
เพราะว่า TikTok มันเปิดการมองเห็นได้เยอะกว่า TikTok มันเปิดการมองเห็นได้เยอะกว่า ใช่ใช่ พอแล้วอิ่ม
เยอะๆนะไม่มีของว่างเลย เพราะแม่ยังไปตลาดซื้ออะไรให้ไม่ได้ แล้วเย็นเธอจะหิว
น้องไปเรียนน่ะน้องไปเรียนทุกคนน้องไปเรียน ลีโอไปโรงเรียนเดี๋ยวดิฉันจะต้องเข้าไปในบ้านเดี๋ยวฉันต้องไปชาร์จแบตก่อนแบตหมดแล้ว แบตโทรศัพท์หมด
ทีนี้ก็แตกหมด
ลีโอไปเรียนค่ะทุกคน